สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้ครับลูกค้าทักมาครับมันมีไฟดูดลูกค้าครับ เดี๋ยว test ดู <laughs> เวลาจับผ้าหรือเอาผ้าขึ้นนะครับ มันจะโดนดูดเหมือนโดนดูดอะครับดูดซุบจิ๊บจิ๊บอย่างเงี้ยครับโดนแต่ไม่เยอะครับ ก็เลยมาดูให้หน่อย เดี๋ยววัดไฟดูนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูว่ามันลงกาวจริงไหมลงกาวเท่าไหร่ครับ ดูไฟเลี้ยงก่อนเนี่ยไฟเลี้ยงที่เลี้ยงมาจาก บ้านนะครับ230อะครับ เนี่ยไฟที่เราเสียบปลั๊กเข้ามานะครับ230เดี๋ยวไล่เช็คเลยครับว่ามันลงตรงไหนบ้าง อันนี้วาล์วน้ำเข้า พอวาล์วน้ำเข้ามันรั่วไฟรั่วตรงวาล์วน้ำเข้าครับแล้วดูตัวถังก่อน น่าจะอยู่ตัวถังอะครับที่เขาบอกว่ารั่วครับเวลาจับผ้ามันเหมือนมันโดนดูดจิ๊บจิ๊บจิ๊บจน ลูกค้าต้องแกล้งมาให้มาดูนั่นครับขึ้นอยู่ครับ มันขึ้นอยู่ประมาณ40โวลต์นะครับ40-50โวลต์ นี่ คือมันจะลงโครงของถังซัก เนี่ยครับ40-50ประมาณเนี้ย เดี๋ยว เอาอะไรที่มันเป็นเสื่อครับ เดี๋ยวลองไล่เช็คดูว่า มันคงจะลงกันหมดนะครับโครงตรงนี้ก็ได้เนี่ยแผ่นหลังก็ได้เนี่ยเป็นมีเนียมเนี่ย40ครับ คือมันลงกราวอะครับ แต่มันไม่จำนวนมากแต่มันก็รู้สึกครับเวลาโดนนะครับแล้วจับมันจะซิบซิบซิบ เดี๋ยวไล่ดูว่ามันเกิดขึ้นได้ไงครับ เดี๋ยวมาดูปลั๊กอะครับ ปลั๊กครับมันน่าจะมาจากปลั๊กอะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูไฟที่ไปเลี้ยงในเครื่องซักผ้าเลยครับเนี่ยเป็นไฟเลี้ยงจากปลั๊กอะครับ200 300ครับ200 230โวลต์ แล้วดูกราว 80มันลงกราว80อะครับ น่าจะเกิดจากการลากสายหรือในตู้หรือภายในบ้านมันมีกรงกราวนะครับ เอาอย่างนั้นเดี๋ยวเราแยกเลยครับเราต่อกราวข้างนอกเลยแล้วกัน ไม่ต้องไปยุ่งข้างในครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องภายในบ้านนะครับแต่เดี๋ยวเราเอาแค่ตรงนี้ไปก่อน เพราะลูกค้าต้องการซักด่วน <laughs> เนี่ยครับ ผมตอกกราวลงไปประมาณ10-20 เซนอะ10 เซนนะครับ โอเคครับเนี่ยเราตอกลงพื้นที่แห้งๆหน่อยครับเพราะมันลงไม่เยอะเราไม่ต้องตอกที่จริงมันต้องใช้แท่งทองแดงครับประมาณเมตรหนึ่งครับแต่ไม่เป็นไรเราเอาแค่นี้ไปก่อนเพราะลูกค้าต้องการซักด่วนเดี๋ยวผ่านมาก็บอกว่ามาตอกให้หน่อยก็ได้ เดี๋ยวเราแก้ไขเบื้องต้นนะครับแก้ไขเบื้องต้นประมาณนี้ เดี๋ยวไล่เช็คตัวถังแล้วมันโอเคไหม เมื่อกี้ตัวถังมันลงไปถึงตัวถังนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวถังไม่ลงก็โอเคถือว่าจบงานนะครับ ก็ด้วยประมาณนี้แหละครับ น่าจะไม่มีแล้วล่ะครับนั่นแหละครับไม่มีแล้วครับเพราะว่าเราลงไปตรงพื้นแล้วครับ เนี่ยครับด้วย ครับขอจบงานตัวนี้แล้วกันครับเป็นแก้ไขเบื้องต้นไปครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ